สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยศาสตร์ไพ่ทาโรจากนายจันเจ้า การทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมเพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ได้เจาะลึกเฉพาะบุคคล หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนบุคคลนะครับ ศาสตร์พยากรณ์เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า อย่าได้ยึดถือจนเกินไป เพราะทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำของตัวเองทั้งสิ้น รับเอาพลังงานดีๆ ไปใช้เป็นกำลังใจ และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวตุล เปิดมาด้วยไพ่ The Hangman ไพ่แห่งการหยุดนิ่งเพื่อมองสิ่งต่างๆ ในมุมใหม่ ปีนี้คุณอาจต้องชะลอจังหวะบางเรื่องไว้ชั่วคราว เพื่อทบทวนและมองภาพรวมให้ชัดเจนขึ้น บางคนอาจรู้สึกเหมือนบางเรื่องไปต่อไม่ได้ในทันที แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า ช่วงหยุดนี้จะนำความเข้าใจใหม่ หรือคำตอบสำคัญที่คุณกำลังตามหาอยู่ เป็นปีที่ต้องใช้ความอดทนและเปิดใจต่อสิ่งที่ค่อยๆ เผยออกมา หนึ่งถ้วยตามมาอย่างสวยงาม เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่มาจากหัวใจ ความสุข ความรัก หรือโอกาสดีๆ ในความสัมพันธ์ ปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นบางอย่างที่ทำให้ใจพองโต อาจเป็นการพบคนใหม่ การคืนดี หรือการได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักจริง ๆ เป็นพลังงานของการเปิดหัวใจรับสิ่งใหม่ที่บริสุทธิ์และงดงาม สามเหรียญสะท้อนว่าในปีนี้คุณจะโดดเด่นเรื่องงาน การพัฒนาทักษะ และความร่วมมือกับคนรอบตัว คุณอาจได้ทำงานร่วมกับทีมที่ดี ได้พัฒนาทักษะใหม่ หรือได้รับการยอมรับจากคนที่สูงกว่า เป็นภาคแห่งการก้าวหน้า การเรียนรู้ และการพิสูจน์ตัวเองผ่านผลงาน แต่เมื่อก้าวไม้เท้ากากดขึ้น ปีนี้ก็อาจมีช่วงที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือระแวงกับสิ่งที่ทำอยู่ บางคนอาจรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เคยเจ็บ หรือกลัวผิดพลาดซ้ำเดิม ไพ่ใบนี้เตือนว่า แม้จะเหนื่อย แต่คุณก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อีกไม่นานคุณจะเห็นผลสำเร็จจากความพยายามที่ผ่านมา อย่าท้อกลางทาง เด็กไม้เท้านำความสดชื่นเข้ามา เป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือโอกาสใหม่ด้านงานและความคิดสร้างสรรค์ ปีนี้คุณอาจถูกกระตุ้นด้วยแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีไอเดียใหม่เต็มไปหมด หรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงานและโปรเจกต์ใหม่ คุณจะรู้สึกที่อยากลอง อยากทำ และอยากเริ่มต้นอย่างกระตือรือร้น เก้าเหรียญสะท้อนถึงความมั่นคงด้านการเงินและความสำเร็จจากการลงมือทำของตัวเอง ปีนี้เป็นปีที่คุณจะรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่สร้างขึ้น บางคนจะเห็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ชัดเจน การยกระดับคุณภาพชีวิต หรือการดูแลตัวเองอย่างดีขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าคุณจะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองสร้างด้วยสองมือ แต่เมื่อเจ็ดดาบปรากฏขึ้น เป็นสัญญาณที่ต้องระวังเรื่องความไม่ชัดเจน ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้าง คุณอาจต้องระวังเรื่องเอกสาร ข้อมูล การทำงาน หรือคำพูดที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ไพ่ใบนี้เตือนให้ละเอียดรอบคอบ และอย่าไว้ใจใครมากเกินไปในเรื่องสำคัญ เจ็ดไม้เท้าตามมา บ่งบอกว่าปีนี้คุณจะต้องยืนหยัดกับสิ่งที่เชื่อ มีการแข่งขัน หรือการต้องปกป้องสิ่งที่คุณสร้างมา คุณอาจพิสูจน์ตัวเองหรือรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ แต่ไพ่ใบนี้ย้ำว่าคุณมีพลังมากพอที่จะยืนหยัดและชนะสถานการณ์นี้ได้ ห้าไม้เท้านำความวุ่นวายเล็กน้อย หรือความขัดแย้งเข้ามา เป็นไพ่ของความคิดเห็นที่แตกต่าง การถกเถียง หรือการต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกัน แต่เป็นช่วงสั้นๆ ที่จะทำให้คุณเรียนรู้จากการเจรจา การจัดการความคิด และการประนีประนอมให้มากขึ้น และไพ่สุดท้าย สอง ถ้วย เป็นพลังงานที่สวยงามมากสำหรับปิดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวตุล บอกถึงความรัก ความสัมพันธ์ที่มั่นคง การจับมือกัน การเข้าใจกัน หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่มีความหมายลึกซึ้ง เป็นไพ่ของการพบคนที่ใช่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของชาวตุล เป็นปีที่เริ่มต้นด้วยการทบทวน มองชีวิตใหม่ ผ่านความพยายาม การเรียนรู้ และการทำงานร่วมกับคนรอบตัว มีทั้งความเหนื่อยและความท้าทาย แต่ปลายปีจะมอบทั้งความรัก ความสำเร็จ และความมั่นคงให้คุณอย่างชัดเจน เป็นปีที่ค่อยๆ ปั้นคุณให้แข็งแรงจากภายในและภายนอก หากชอบการทำนายครั้งนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป